พอเสร็จงานแล้วงานจบ คนไม่จบนี่ไม่ได้นะ ถ้าอยากรู้ว่าขับยังไงนี่มาเลยอาคันนี้ครับสวยงามแม่สี
สีฟ้านะคะกับ 200 SX คันนี้นะคะหมายเลข1202นะคะคุณเอ็มอายุ 29 ปีจากขอนแก่นดริฟขับนะคะ คนนี้นะคะขวัญใจน้องออยเองนะคะ
พร้อมนะครับพร้อมด้วยรถเข้ามาเลยนะครับ
นอกหน้าไปหรือเปล่านะคะ
คนนี้ชื่ออะไรนะฮะ
พี่เอ็มค่ะ
พี่เอ็มนะเอาขอเสียงเชียร์ไปเอ็มหน่อยเร็ว เอาสมัครเข้ามาได้ สวยสวย โอ้ย
โอ้โหไลน์แมนเข้าไปดูเลยครับดับเครื่องเลยดับเครื่องรถก่อนนะครับ
เอา ดับเครื่องฮะดับเพลิงฮะ
เข้าไปดูก่อนนะครับเข้าไปดูก่อน
สบาย
ตอนนี้น้องออยขึ้นไปแล้วนะคะกับพี่เอ็ม
คนนี้นะครับรักรถมากนะครับ ดริฟเสร็จปุ๊บลงมาปัดฝุ่นเลยนะครับเรื่องจริงนะครับรักรถมากนะครับ
พี่เอกครับจริงๆผมจะบอกให้ว่ารถคันไหนที่ผมเรียกเพื่อนๆหรือว่าผู้ชมคนดูเนี่ยเชียร์
แตกแล้ว
คันนั้นจะ เมื่อนั้นทันทีฮะสังเกตได้ง่ายๆฮะ
เป็นเพราะหนูออกนอกหน้าไปหรือเปล่าคะพี่อ๋องคะ
ไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยวฮะไม่ต้องบอกกับท่านผู้ชมคนดูบอกว่าเนื่องจากว่านี่เป็นคลาสสี่คลาสสี่นี่คือเป็นเริ่มเลยเพิ่งเริ่มเล่นเลยดังนั้นลีลาของการขับแต่ละคนหนึ่งแท็กติกก็ยังอาจจะไม่ไฮยังไม่สูงเยอะดังนั้นการควบคุมรถเนี่ยต้องฝึกฮะต้องถามคนเล่นคลาสเอ
เอาละค่ะ